สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX MayaHunter นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงจดหมายลาตายขององค์ชายคาโจครับ แล้วก็อาการโดนของขององค์ชายฟูเกสึหรือว่านี่จะเป็นการจากไปขององค์ชายสองสาวสวยนะเออ เอาละเรามาดูกันดีกว่าครับสำหรับคนที่ชอบดู YouTube แบบลื่นไหลไม่ติดขัดกับโฆษณานะครับ ก็แนะนำ YouTube Premium เจ้านี้เลยครับ เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หนึ่ง เดือน ราคาเพียง หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือเหมาใช้ราย สอง ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน และยังมีแอปอื่นอีกเช่น Netflix Disney Plus หรือทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @pandapm หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอว่ามาจากช่อง XSIX MayaHunter รับวันใช้งาน YouTube Premium ฟรี สาม วัน เนื้อเรื่องจะเริ่มในมังงะตอนที่ สี่ศูนย์สอง นะครับ ใครยังไม่เคยอ่านเคยดูเนี่ยไปหาดูได้เนาะ หรือจะฟังคลิปนี้ก็ได้เช่นกัน องค์ชายฟูเกสึโดนบางอย่างโจมตีจนมีอาการคล้ายคนโดนของครับสภาพอิดโรย เสพติดการใช้ประตูลับของสัตว์เนนอย่างบ้าคลั่ง มีร่องรอยที่หลังคล้ายโดนแมลงกัดนะครับ ก็น่าจะเป็นจ้ำแดงๆตามรูปเลยเนาะ สัตว์เนนขององค์ชายคาโจที่แปลงร่างเป็นองค์ชายคาโจเนี่ยก็มาปรึกษากับเมโลดี้นะคาโจบอกว่าหลังจากหนีไม่สำเร็จก็ถูกส่งตัวมาที่ห้องของฝ่ายสำนักงานกฎหมายในทันทีเลยเนี่ยก็ไม่ได้ข้องแวะเกี่ยวกับใครเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟูเกสึเนี่ยไปโดนอะไรมาอีท่าไหน เมโลดี้บอกว่ามันอาจจะเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่ถูกสร้างจากเนน เป็นไปได้ว่าฟูเกสึเนี่ยอาจจะโดนกับดักเนนของใครบางคนคาโจก็เสริมนะครับ เมื่อก่อนฟูเกสึเนี่ยจะใช้ประตูลับได้แค่วันละครั้งนะ แต่ตอนนี้ใช้ได้วันละหลายครั้งเลยและเหมือนเจ้าตัวจะชอบด้วย ก็เลยใช้แบบเหมือนคนเสพติดการใช้งานไปเลยอะ่ะ พอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยคาโจก็นึกถึงองค์ชายเจ็ดลูซูรัตนะครับ ที่เรียกว่ามีเส้นสายยาเสพติดอ่ะ อีกอย่างเนี่ยสัตว์เนนขององค์ชายเจ็ดมีคำอธิบายที่เคยพูดเอาไว้ว่า มันจะวางกับดักล่อลวงเป้าหมายนะครับ เมื่อเป้าหมายบรรลุเงื่อนไขแล้วเนี่ยกับดักก็จะทำงาน ก็พอจะเข้าเขาอยู่นะครับ เพราะว่าฟูเกสึเนี่ยอาจจะโดนกับดักขององค์ชายเจ็ดลูซูรัตนะล่อลวงให้ใช้ประตูลับได้หลายครั้งต่อวันอย่างที่ฟูเกสึน่าจะต้องการอยู่แล้วครับ องค์ชายฟูเกสึก็เลยใช้แบบเมามันเลยอะหลังจากนั้นก็น่าจะติดคำสาปหรือว่าโดนโจมตีจนอยู่ในสภาพล่อแร่ใกล้ตายแบบนี้ครับ แน่นอนว่าสัตว์เนนขององค์ชายเจ็ดเนี่ยโจมตีด้วยตัวของมันเองครับ และองค์ชายเจ็ดก็ไม่น่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่าองค์ชายเจ็ดไม่สามารถสั่งให้สัตว์เนนไปโจมตีใครได้ครับ บังคับไม่ได้ มองก็ไม่เห็นครับ เรียกว่าแทบจะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่เลยอะเออ เอาเป็นว่าพอสรุปได้ดังนี้นะ พวกเมโลดี้ก็ตัดสินใจกันว่าจะจัดการกับองค์ชายเจ็ดครับ ก็ทำการวางแผนกันนะ โดยมีไคซารุ ฝ่ายกระทรวงยุติธรรมมาร่วมด้วยครับแผนการเป็นไปตามนี้ครับโดยแผนการก็คือว่าจะใช้ประตูมิติครับขององค์ชายฟูเกสึให้เป็นประโยชน์ครับคาโจบอกว่าองค์ชายฟูเกสึเนี่ยลองใช้ประตูของเธอมาแล้วหลายๆรูปแบบเลยนะแต่บนเรือเนี่ยมันน่าจะมีเขตแดนบางอย่างนะครับป้องกันเอาไว้ทำให้ไม่สามารถใช้ประตูไปข้างนอกเรือได้ครับแต่สามารถเปิดประตูไปที่ห้องเก็บเรือชูชีพได้และอีกอย่างที่น่าลองก็คือการพาคนอื่นเข้าประตูไปด้วยครับคิดว่าน่าจะทำได้เพราะประตูมันจะปิดทันทีที่องค์ชายฟูเกสึเข้าไปใช่ไหมดังนั้นถ้าให้คนอื่นเข้าไปก่อนที่องค์ชายฟูเกสึจะเข้าไปเนี่ยมันก็น่าจะได้ครับเออโดยแผนการก็คือเขาจะไปที่ห้องขององค์ชายเจ็ดนี่แหละครับเซริสึเนี่ยจะเล่นฟุตนะทำให้องค์ชายเจ็ดหมดสติครับระหว่างนั้นเนี่ยก็จะอุ้มองค์ชายเจ็ดเข้าประตูนะไปที่ห้องเก็บเรือชูชีพครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือมันจะต้องมีคนไปช่วยแบกองค์ชายเจ็ดลูซูลัสนะเพราะว่าเซริสึก็จะต้องเป่าฟุตใช่ไหมไคซารุก็เลยเสนอตัวครับที่จะเป็นคนแบกองค์ชายเจ็ดเองส่วนพวกบริการที่สลบอยู่เนี่ยพอได้สติเนี่ยไคซารุก็จะจับตรวจเลือดนะก็คงจะเจอสารเสพติดแน่นอนเนี่ยและหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นว่าพวกนี้น่าจะหลอนไปเองนะส่วนองค์ชายเจ็ดเราก็จะทำว่าเขาเสพยาเกินขนาดแล้วก็วางแผนหลบหนีออกจากเรือนะแล้วก็หัวใจวายตายอะไรทำนองนี้ครับเซริสึก็เลยบอกว่าแผนมันก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าแผนนี้ติดปัญหาใหญ่คือองค์ชายฟูเกสึสามารถเปิดประตูวาร์ปไปสถานที่ที่เขาเคยไปได้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องพาองค์ชายฟูเกสึไปที่ห้องขององค์ชายเจ็ดให้ได้เสียก่อนสักครั้งหนึ่งอ่ะแต่จะไปยังไงล่ะไคซารุก็เลยออกไอเดียนะครับว่าเขาจะสร้างเรื่องนะ โดยจะให้องค์ชายฟูเกสึเนี่ยไปเข้าพบกับองค์ชายทุกคนเลยครับแน่นอนว่าเป้าหมายของเราคือองค์ชายเจ็ดคนเดียวแต่ถ้าเราไปเข้าพบกับทุกคนเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่น่าสงสัยไงใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราจะขยายพื้นที่ที่องค์ชายฟูเกสึสามารถสร้างประตูวาร์ปไปได้กับองค์ชายทุกห้องเลยทีนี้มันก็จะได้ผลดีด้วยใช่ไหมเออถือว่าเป็นแผนที่ดีนะครับแต่เราจะไปเข้าพบกับองค์ชายระดับสูงกว่าเราได้ยังไงล่ะใช่ไหมคาโจก็เลยเสนอไอเดียนะครับว่าเขาจะเขียนจดหมายลาตายของตนเองนะแล้วก็ให้ฟูเกสึเนี่ยนำไปส่งมอบกับองค์ชายทุกคนเลยนะเรียกว่าเป็นจดหมายสั่งเสียครับในตอนนี้มันก็เฉลยออกมาบางส่วนแล้วครับว่าองค์ชายทุกคนตอนนี้รู้แล้วนะว่าองค์ชายคาโจเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ก็ผมไม่รู้รายละเอียดนะว่าเขารู้มากน้อยแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ข้ออ้างนี่แหละครับ ในการให้องค์ชายฟูเกสึนำจดหมายลานะไปมอบให้กับองค์ชายทุกคนเลยมันก็จะดูไม่น่าสงสัยด้วยครับและไคซารุก็จะเป็นคนพาไปนะทั้งสามคนก็ตกลงตามแผนการนี้เลยนะครับเซริสึก็มีการหันไปถามย้ำกับไคซารุด้วยนะว่าจะเข้าร่วมแผนการนี้ด้วยเหรอเพราะว่าถ้าไปแล้วเนี่ยมันหวนกลับมาไม่ได้นะไคซารุก็ยืนยันนะบอกว่าเขาต้องการที่จะช่วยองค์ชายฟูเกสึครับไคซารุเชื่อมั่นนะครับว่าฟูเกสึจะนำความเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้น ได้มากกว่านี้นะไคซารุเนี่ยอยู่กระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วเขาก็จะใช้ ข้อมูลลับที่เขามีอยู่นะกับบรรดาองค์ชายทุกคนเนี่ยเอามาใส่ลงในจดหมายบางอย่างด้วยนะครับเพื่อเป็นการเหมือนกระตุ้นยั่วยุองค์ชายแต่ละคนเนี่ยว่าทำไมองค์ชายคาโจถึงรู้เรื่องพวกนี้เพื่อที่จะดูปฏิกิริยาอะไรพวกนี้ด้วยนะต่อมานะครับทั้งสามก็เริ่มลงมือทันทีไกซารุก็พาองค์ชายฟูเกสึนะครับขึ้นไปยังชั้นหนึ่งนะแล้วก็ไปที่ห้องขององค์ชายเบนจามินคนแรกเลยครับแล้วก็แจ้งว่าต้องการส่งมอบจดหมายลาตายนะขององค์ชายคาโจเนี่ยให้กับองค์ชายเบนจามินซึ่งก่อนสิ้นพระชนม์เนี่ยองค์ชายคาโจได้เขียนจดหมายเอาไว้แล้วก็ฝากเอาไว้ว่าให้ส่งมอบกับองค์ชายทุกคนเลยเออและทางกระทรวงยุติธรรมได้ตรวจสอบจดหมายแล้วนะว่าไม่มีวัตถุอันตรายและก็ยืนยันความปลอดภัยตอนแรกทหารก็จะรับจดหมายแล้วก็ไปส่งต่อให้นะครับแต่ ไคซารุก็อ้างว่ามันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะฉะนั้นหากไม่ได้ส่งมอบด้วยมือเนี่ยเกรงว่ามันจะไม่ได้นะครับให้รีบรายงานเบนจามินไปก่อนละกันสุดท้ายเบนจามินก็ยอมให้เข้าพบเนาะทั้งสองก็ได้เจอกันนะครับแล้วก็มีการกล่าวทักทายกันนะเบนจามินเห็นสภาพขององค์ชายฟูเกสึก็รู้ทันทีนะครับว่าตอนนี้องค์ชายฟูเกสึอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากๆเลยครับเบนจามินก็ได้แต่คิดในใจนะครับว่าฟูเกสึน่าจะโดนคำสาปเข้านะที่ทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงอยู่ไปไม่ถึงสิบวันหรอกรอแร่ละครับเบนจามินก็รับจดหมายมานะเบนจามินเปิดอ่านจดหมายก็บอกว่าเป็นแค่จดหมายสั่งเสียธรรมดานะต่อมาตัดมาดูในฝั่งของเบนจามินนะครับตอนที่ได้รับจดหมายจากองค์ชายฟูเกสึแล้วนะเออเนื้อหาในจดหมายมีบอกเอาไว้ว่าแม่ตัวจริงขององค์ชายฮาเคนเบิร์กก็คือราชินีลำดับที่หนึ่งอุมมานั่นแหละครับที่ทุกคนต่างเงียบไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะมีแต่ความกลัวแต่สำหรับฉันที่เป็นคนตายแล้วเนี่ยก็เลยพูดอะไรก็ได้มันมีทฤษฎีที่เป็นที่ฮือฮาในเว็บไซต์ต่างประเทศนะว่าราชินีลำดับที่หนึ่งเนี่ยมีการขอให้ราชินีลำดับที่สองเนี่ยเป็นแม่ของฮาเคนเบิร์ก เพื่อปกป้องไม่ให้เขาถูกลอบสังหารจากพวกพี่ชาย โดยการเปลี่ยนลำดับการสืบทอดแบบลับๆนะแม้ว่าตอนศึกชิงบัลลังก์จะเริ่มขึ้นลำดับการสืบทอดจะไม่มีความหมายอีกแล้วนะครับแต่ข่าวลือพวกนี้เป็นความจริงและมันจะเป็นปัญหาใหญ่ทันทีนะเพราะว่าราชินีลำดับที่หนึ่งอาจจะมีการใช้อำนาจของตัวเองอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนองค์ชายฮาเคนเบิร์กเพื่อให้ขึ้นเป็นราชาครับและในฐานะที่ฉันเป็นคนตายเนี่ยมันยังมีสิ่งที่ฉันทำได้กับสิ่งที่ฉันพูดได้อยู่ ยังไงขอฝากองค์ชายสิบเอ็ดฟูเกสึเอาไว้ด้วยแล้วกันนี่เป็นเนื้อหาบางส่วนในจดหมายสั่งเสียขององค์ชายคาโจนั่นเองเบนจามินอ่านแล้วนะครับก็บอกกับพวกไคซารุว่าก็เป็นจดหมายที่ธรรมดานะไม่ได้มีเจตนาการเมืองแอบแฝงอะไรเลยไม่จำเป็นต้องให้ดูหรอกแต่ในใจก็คิดนะครับว่าข้อมูลที่คาโจเขียนมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เนื้อหาที่บอกก็เป็นแค่ระดับข่าวลือในอินเทอร์เน็ตก็ไม่น่าตกใจสักเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยองค์ชายสิบคาโจเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากนะถ้าจะวางแผนหลายอย่างมาเพื่อน้องสาวก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ สุดท้ายแล้วก็เป็นการบัฟเพื่อขอร้องให้ช่วยน้องสาวนั่นแหละสุดท้ายแล้วเบนจามินก็ได้แต่คิดนะครับว่าข้อมูลที่คาโจรู้มาเนี่ยยังไงก็ไม่มากไปกว่าข้อมูลที่เบนจามินมีอยู่ ก็คือเบนจามินก็เลือกที่จะเชื่อข้อมูลของตัวเองมากกว่านะครับว่าทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือสรุปในส่วนนี้นะครับก็หมายความว่าองค์ชายฮาเคนเบิร์กนั้นนะครับมีมารดาก็คือแม่คนเดียวกับเบนจามินแล้วก็องค์ชายสี่เซริโดนิสเลยนะ ก็คือราชินีอุมมาระดับที่หนึ่งเลยครับ ต่อมานะครับฟูเกสึก็ได้นำจดหมายนะไปมอบให้แก่องค์ชายไทสันองค์ชายซือเปปป้าตามลำดับจนมาถึงห้องของ องค์ชายเจ็ดนะครับองค์ชายเจ็ดก็รับจดหมายมานะครับแล้วก็แกะมันอ่านองค์ชายเจ็ดได้แต่อุทานออกมาว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเธอได้รู้เรื่องจดหมายนี้บ้างไหมเนี่ยฟูเกสึก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เนื้อหาเหมือนกันองค์ชายเจ็ดลูสลัสก็ส่งจดหมายให้ไคซารุนะครับบอกว่า เธอคงไม่อยากให้เดือดร้อนน้องสาวแล้วนะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับศึกชิงบัลลังก์หรอกแต่ว่าให้กระทรวงยุติธรรมอย่างไคซารุเนี่ยอ่านเอาไว้หน่อยแล้วกันไคซารุรับจดหมายมาก็แกล้งเป็นอ่านนะครับเพราะจริงๆเนื้อหาในจดหมายเนี่ยไคซารุก็รู้อยู่แล้วนะเนื้อความในจดหมายเนี่ยประมาณว่าองค์ชายคาโจเนี่ยไม่สนใจว่าใครจะชนะนะในศึกชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ตราบใดที่ไม่ใช่เซริโดนิสเรียกว่ามันเป็นการชี้เป้าเลยนะองค์ชายเจ็ดก็เลยบอกว่าเนื้อหามันดูแหม่งๆอยู่นะลองเอาไปตรวจสอบดูแล้วกันแต่อาจจะได้ร่องรอยอะไรก็ได้นะ แล้วก็ยื่นจดหมายคืนให้ไปนะครับองค์ชายเจ็ดก็เริ่มคิดนะครับว่า มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องนะทำไมใช้จดหมายลาตายมา ทิ้งบอมกันแบบนี้ล่ะแทนที่จะขอร้องให้คนอื่นช่วยปกป้องน้องสาวนะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะเนี่ยแต่มันก็เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมแล้วนะแก้ทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อนแล้วกันในระหว่างที่ไคซารุกับฟูเกสึเดินกลับออกมานะครับบาโชก็ได้วิ่งตามมานะครับแล้วก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับเซริสึทราบว่าพระองค์กำลังตกที่นั่งลำบากอยู่ก็เลยจะมอบเครื่องรางนะครับก็คือเป็นคำกรหนึ่งบทสิ่งนี้จะช่วยปกป้องเธอจากคำสาปชั้นต่ำได้นะแต่ก็อาจช่วยอะไรได้ไม่มากหรอกนะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้วเมื่อได้รับคำกรมาเนี่ยพวกคำสาปที่อยู่รอบตัวของฟูเกสึก็มีสลายหายไปบ้างเล็กน้อยนะครับเออนี่ก็เป็นความสามารถเน้นของบาโชเนาะที่เขาจะสามารถเขียนกร ไฮกุอะครับ และทำให้มันเป็นจริงได้ครับเขาอาจจะเขียนกรเพื่อปัดเป่าคำสาปบางส่วนออกไปอะไรทำนองนี้ต่อมาก็มีการเปิดเผยนะครับว่า จดหมายที่ส่งให้กับองค์ชายฮาเคนเบิร์กเนี่ยเราส่งข้อมูลทุกอย่างให้ฮาเคนเบิร์กรู้เลยนะทั้งแผนการของเบนจามินความชั่วร้ายขององค์ชายซีเซริโดนิสและต้นกำเนิดของฮาเคนเบิร์กไอ้ต้นกำเนิดขององค์ชายฮาเคนเบิร์กนี่แหละครับน่าสนใจนะจู่ๆจะพูดถึงเปิดประเด็นว่าเป็นต้นกำเนิดขององค์ชายฮาเคนเบิร์กคืออะไรอะหรือจะบอกว่าองค์ชายฮาเคนเบิร์กคือ ลูกของบิยอนเนเทโลเอออันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าองค์ชายฮาเคนเบิร์กตอนนี้เขากำลังล้มป่วยอยู่ครับก็เลยยังไม่ได้อ่านจดหมายนี้ครับเออต่อมาอีกข้อมูลที่สำคัญที่ส่งไปให้คุราบิก้านะครับตัดไปที่ห้องของคุราบิก้านะคุราบิก้าก็กำลังอ่านจดหมายอยู่ครับเนื้อหาในจดหมายก็บอกว่าองค์ชายเนี่ยไม่สามารถหลบหนีออกจากเรือได้นะตราบใดที่พิธีชิงบัลลังก์ยังมีอยู่แต่ก็มั่นใจว่านายจะสามารถหาทางออกที่จะไม่ต้องนำไปสู่การตายของคนในราชวงศ์มากกว่านี้แล้วนะเออก็ถือว่าเป็นสารที่ ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่บอกว่ามันไม่สามารถหลบหนีได้ให้กับ คุราปิก้าได้รับรู้เป็น keyword ที่ดีมากๆเลยนะเพราะอย่าลืมว่าคุราปิก้าตั้งใจจะพาราชินีโอไอโตะกับองค์ชายวับเบิลหลบหนีอยู่นะครับและเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหลบหนีไม่ได้ไงแต่เมื่อได้รับจดหมายนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เขารู้ว่ามันทำไม่ได้ทีนี้ก็ต้องมากลับมาวางแผนกันใหม่แล้วว่าจะอะไรยังไงต่อไปเนาะต่อมานะครับภาพก็ตัดมาที่ห้องกักตัวนะที่เซริสึคาโจแล้วก็ฟูเกสึอยู่กันนะครับภายในห้องนี้เราจะเห็นว่าองค์ชายฟูเกสึเนี่ยกำลังนอนพักอยู่นะครับแล้วก็มีเครื่องตรวจวัดชีพจรอะไรพวกนี้ด้วยเนาะเซริสึบอกว่าคนที่ปฏิเสธรับจดหมายเนี่ยก็จะมีองค์ชายสี่กับองค์ชายสิบสามนะแล้วก็องค์ชายเก้าที่กำลังรักษาตัวอยู่องค์ชายสี่เนี่ยสั่งให้โยนจดหมายทิ้งไปเลยแบบไม่ใยดีเลยนะครับ ส่วนองค์ชายสิบสามมารยามเนี่ยอย่างที่รู้กันนะมันเป็นห้องต่างมิติครับก็น่าจะไม่สามารถเข้าไปเจอได้ครับเออทั้งสามกำลังวางแผนกันอยู่นะครับที่จะเริ่มลงมือจัดการกับองค์ชายเจ็ดลูสุรัตนะจากตอนที่แล้วนั่นแหละครับทั้งหมดตกลงกันว่าเราจะเริ่มลงมือกันพรุ่งนี้ตอนกลางคืนครับระหว่างนี้ก็ให้องค์ชายฟูเกสึได้นอนพักเพราะว่าเธอจะต้องใช้ความสามารถเน้นนะครับแล้วก็ยังมีการบอกด้วยนะว่าบทกลที่บาโชส่งมาให้เนี่ยช่วยได้มากเลยนะในตอนนี้ก็ไม่มีพวกวิญญาณร้ายมาคอยรบกวนองค์ชายฟูเกสึอยู่เลยพอกลับมาอ่านตรงนี้แหละครับแล้วก็ลองปฏิปต่อเรื่องราวเนี่ยทำให้เรารู้ว่าพวกเมโลดี้เนี่ยเตรียมตัวที่จะลงมือเก็บองค์ชายเจ็ดลูสุรัตแล้วนะและในเนื้อเรื่องล่าสุดตอนที่เบนจามินประกาศกฎอัยการศึกจำได้ไหมครับที่มีองค์ชายสี่คนที่ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้เนี่ยก็คือองค์ชายสามโจไลนะครับที่หนีไปอยู่กับบอสของแก๊งมาเฟียแล้วก็องค์ชายเจ็ดลูสุรัตนะครับก็คาดกันว่าน่าจะหลบหนีไปอยู่กับบอสของมาเฟียเช่นกันแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าเนื้อเรื่องไม่ได้เป็นไปตามนี้ล่ะองค์ชายเจ็ดลูสุรัตที่หายตัวไปเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะโดนพวกเมโลดี้ทำตามแผนแล้วเก็บไปแล้วหรือเปล่าล่ะเอออันนี้มีความเป็นไปได้นะต้องรอดูนะเนื้อเรื่องอาจจะพลิกล็อกหรือว่าหักมุมก็ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์เพราะว่าสถานะขององค์ชายเจ็ดยังเป็นผู้สูญหายอยู่นะผู้หลบหนีอันนี้ก็เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาเลยเนาะเอาละครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าน้องจะไม่เป็นอะไรนะเพราะดูแล้วอาการค่อนข้างหนักเลยครับแล้วก็นอนโคม่าไปแล้วตอนนี้โอ้โหสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เบนจามินประกาศกฎอัยการศึก เรียกว่าควบคุมตัวองค์ชายทุกคนให้อยู่ภายในห้องพัก องค์ชายฟูเกสึไม่ต้องไปวิตกอะไรเลยเพราะว่านางเนี่ยนอนโคม่าอยู่ในห้องอยู่แล้วครับหรือจะบอกว่ากฎอัยการศึกไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยครับเธออาจจะจากไปก่อนเบนจามินก็ได้ในตอนนี้แต่ผมก็อยากจะเอาใจช่วยเธออยู่บ้างนะครับสงสารน้องนะไม่อยากให้น้องตายไปเร็วอย่างนี้เลยอะหวังว่าเมโลดี้จะหาทางช่วยได้เนาะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรอดูตอนต่อไปดีกว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนี้แล้วกันนะครับเอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ